ท
พูดทำไมวะ
อีกสี่สิบบาท อ๋อ อันนี้คิดคณิตตกเลขนะเนี่ย <laughs> นะคะอ้าวมาลูกค้าจ๋า มาแล้วมาแล้ว ไหมพรมแฟชั่นเกาหลีนะจ๊ะ ตัวนี้ ตัวนี้แปดสิบใช่ไหมน้อง หรือว่าร้อยพี่ลืม น่าจะแปดสิบใช่ไหม วาย ซี สามศูนย์หนึ่ง โอเค ถูกต้อง สามศูนย์หนึ่ง แปดสิบโลลูกค้า ไหมพรมเกาหลีแฟชั่นนะ ตัวนี้จะเป็นงานรวมแบบนะ ตัวนี้จะเป็นงานรวมแบบเลย มีแค่ลูกใหม่ ยี่สิบเจ็ด ลูกและลูกรีวิวหนึ่งนะคะ ลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ ของเกาหลีนะ ลูกค้า ใครอยากลองเล่นงานเกาหลีในงบที่ไม่สูงเนาะ ในงบที่แบบไม่ถึง สองพัน ลูกค้า ตัวนี้เลย ว้าว ว้าว ลูกค้า
สู้วิห้าโมงครึ่งแล้วพี่
พันเก้าหกสิบบาท <laughs> สวยมาก ลูกค้า
จริงพี่สวยมาก
เนี่ย
นี่
งานขอบ โอ้ my god ลูกนี้ขอไม่ส่งฟรีนะคะ แต่ว่าใครเห็นรีวิวและถูกใจเอาไปเลย ลูกนี้ไม่ได้ส่งฟรีนะ ลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แล้วติดขอบหลายตัวจังล่ะ ตามมาด้วยกั๊ก อุ้ยของแพ้สวยมาก
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นงาน อุ้ยอันนี้กั๊กสวยมากคุณแม่ ซึ่งงานกั๊กเราเจอในลูกละ หกพันเก้าร้อยอ่ะ
ใช่
กั๊ก หกพันเก้าร้อย นะลูกค้า
แต่ลูกนี้แค่
พันเก้าหกสิบ ลูกค้า เออ นะ ตกใจเสียงอะไร
ลั่นจริง
สุดยอดเลย พันเก้าหกสิบงานเกาหลีลูกค้า
โอ้
พันเก้าหกสิบบาท แปดสิบกิโลลูกค้าค่ะอ่ะ มีงานขอบออกนะ แล้วก็เป็นสไตล์รวมแบบรวมทรงเลยลูกค้า งานไม่แก่นะ งานไม่แก่แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสไตล์อาม่าน่ะอ่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์แบบวัยรุ่นใส่ทำงานใส่คลุมใส่เอ่อใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือ match match ได้หลายลุคเลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทนะคะ
ถูกมาก
ถูกสุดๆ งานมีงานชีฟองไหมคะ ชีฟองเป็นเสื้อใช่ไหมจ๊ะแม่ พี่พี่ชนชนนิการใช่ไหมหนูอ่านถูกไหม พี่ชนนิการนะคะ ชีฟองเป็นเสื้อใช่ไหม ว้าว อะไรอ่ะ ไม่นางเป็นด็อกเกอร์รีวาย นางเป็นด็อกเกอร์รีวายค่ะ
สวยมาก
สวยสุดๆ ลูกค้าพันเก้าหกสิบรหัส ซี เอฟ มาเลยน้องมอส
รหัส ซี เอฟ นหนูศูนย์ห้าครับ
นอหนูศูนย์ห้าค่ะ ลูกค้านอหนูศูนย์ห้าพันเก้าหกสิบบาทคุณแม่ แล้วได้งานโคตรสวยนะคะ แล้วได้งานโคตรสวยเลยลูกค้าตัวนี้นะคะ จึ้งมากลูกค้าโอ้โห my god งบไม่ถึง สองพัน
ผ้าใหม่ด้วย
ใช่ไหม และเนี่ยแม่เดชีฟองมีจ้ะแพนด้าตองหนึ่งนะคะ ทักหาหลังบ้านขอดูรีวิวได้เลย
นี่พี่ไปดูตัวนี้
อุ้ยน้องแพรงานแบบอุ้ย
โอ้
งานเปียเส้นใหญ่ลูกค้าดูนะพันเก้าหกสิบหาได้ที่ไหน นะโซเอาค่ะ อุ้ยสวยมาก แม่ดู อุ้ยพันเก้าหกสิบคุณพี่จ๋า พันเก้าหกสิบนะลูกค้า อันนี้ของ Global Work ค่ะ
เฮ้ย
ว้าย
โอ้
ว้าว อุ้ยคัดถ่ายเลยลูกนี้ <laughs> ขอแบบขอแบบงานด่วนนะ
สวยมาก
สวยมากลูกค้าพันเก้าหกสิบลูกค้าจ๋า
ใหม่จอจาน
ลูกใหม่จอจานสี่สิบจ้า
สามศูนย์หนึ่งเฉยๆอะพี่
ใช่ ลูกใหม่จอจานสี่สิบนะ ลูกค้าจ๋า อุ้ยสไตล์แบบ Korea จริงไม่เล่นนะ ลูกค้าพันเก้าหกสิบเนี่ย นี่งานเปียถักงานเส้นใหญ่ลูกค้างานคอเต่าคอปีนนะคะ คอกลมมีแบบแบบขอบไปด้วย มีกั๊กไปด้วยนะ ลูกค้าและเนี่ย แม่พันเก้าหกสิบแล้วอย่างเงี้ยขอบอะนะคะ ลูกใหม่จอจาน สี่สิบ ซี เอฟ มาได้เลยนะ ลูกค้างบไม่ถึง สองพัน บาท อยากลองขายงานไหมพรมราคาถูกของเกาหลีเอาเลย นะ ราคาถูกของเกาหลีเอาเลยนะ ลูกค้าจ๋า ได้เลยได้เลยตัวนี้นะคะ งบแบบ ไม่ต้องสูงมากเนี่ย มีติดแบบแขนสั้นไปด้วย อันนี้เป็นแต่งแขนตุ๊กตานะแม่ แต่งแขนตุ๊กตานะ ตัวนี้สวยมาก อันนี้คือเป็นงานแฟชั่นเกาหลีคือเป็น feel อารมณ์รวมแบบรวมสไตล์เลยนะคะรวมแบบรวมสไตล์เลย แขนสั้นแขนยาว งานกั๊กงานผ่าหน้านะคะ สวมหัวสเวตเตอร์นะคะ รวมไปเลยรวมทรงนะคะ สีสันคือค้ากันได้เลย ฟ้าเธอหยิบ earth tone มาให้ฉันหน่อยได้ไหม ใช่ เพราะว่างาน earth tone วัยรุ่นชอบมากนะคะ งาน earth tone วัยรุ่นนะคะ งานสีสันอย่างเงี้ยพวกสีพาสเทลชมพู นะคะ ฟ้าม่วง ส้มเขียวอะไรเงี้ย คือเป็นสไตล์แบบโทน earth earth โทนครีมครีมเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะลูกค้า อ่านี่ พันเก้าหกสิบอุ้ยนี่สวมหัวลูกค้า อุ้ยขายผู้ชายได้นะ ขายคุณผู้ชายได้เลย ไซส์ดีมากลูกค้าค่ะ งานไซส์ดีมาก นี่ อ่าให้ดูทรงก่อนนะเนี่ย
พูดจาก
อันนี้คือให้ฟ้าคัดสีมานะลูกค้า สีครีม สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลคาราเมล น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อนนะคะ คืออย่างเงี้ยสไตล์พวก earth tone นะคะ จะขายดีมาก สไตล์เกาหลี สไตล์ feel อารมณ์แบบวัยรุ่นคาเฟ่อะแม่ นะ สไตล์อารมณ์แบบวัยรุ่นคาเฟ่นะคะ นี่สีขาว อุ้ยสวยมากตัวนี้ ลูกค้าโทษนะ อู้หูขาวจั๊วเลยอะ ขาวจั๊วเลยแม่จอจานสี่สิบนะ ลูกใหม่ ลูกใหม่จอจานสี่สิบ ซี เอฟ มาได้เลย อุ้ย อ๋อ ตาฝาด นึกว่าเชอรี่ ตกใจ <laughs> นึกว่าเชอรี่เมื่อกี้เออถ้าเชอรี่เจอในพันเก้าหกสิบนี่ก็เลิศอยู่เด้ นะคะแต่ว่าอันนี้ก็เกินคุ้มค่าเกินราคาไปแล้วอะแม่เนี่ยพวกยิ่งงานแบบเส้นใหญ่งานเปียงานถักอย่างเงี้ยนะคะโอ้สวยมาก ถูกต้อง คุณพี่ถูกต้องค่ะแปดสิบกิโล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทหรอคะใช่ค่ะโปรโมชั่น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทลูกค้า ราคาเกินปะราคาเกินไปหรือเปล่าคุณภาพผ้าเกินราคามากนะคะแม่กอไก่สี่สิบลูกใหม่แล้วดูนี่
สวยมาก
สวยมากเอาไหม ไม่ดูผิดค่ะแม่ที่หนูบอกเลย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
อุ้ยสวยมาก
ว้าย โทษนะขออนุญาตลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาท อย่างเงี้ยไหมพรมเกาหลีนะคุณพี่แปดสิบกิโลจ้ะ โปรโมชั่นเดือนนี้สุดพิเศษไปเลย สวยอ่ะลูกค้าตีฟูแล้วโคตรสวยเลยอ่ะ แม่เอาเลยลูกใหม่กอไก่สี่สิบใครอยากได้ตอนนี้เอ้ยพูดผิดจอจานสี่สิบจอจานสี่สิบนะคะลูกใหม่ยัง เอฟ ได้นะลูกค้า เอฟ มาได้เรื่อยๆเลยจอจานสี่สิบนะคะลูกค้าขาโปร
อุ้ยพี่วีสวยมาก
ตอนนี้ของจะหมดแล้วซึ่งวันนี้วีไลฟ์ไปไม่รู้ถ้าลูกค้าตั้งร้านเจ็ดเข้ามาดูไลฟ์จะหมดเลยหรือเปล่าอู้ มาน้องเพชรไปขอหน่อยพึบ
อุ้ยเขียวนี้ดี
พันเก้าหกสิบพี่แล้วดูไซส์ เอาดิ sabuyorder ทำทำเกินเลื่อนราวเลื่อนราว <laughs> ทำเกินเรื่องเกินราวไปหรือเปล่า ถูกไปหรือเปล่าเนี่ยสิแปดสิบบาทโปรจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะลูกค้าซึ่งตอนนี้หนูว่าใกล้จะหมดแล้วล่ะ นะคะเหลือแค่ยี่สิบลูกนิดๆคุณพี่เหมาสิบลูกตันหนึ่งเท่าไหร่ตันหนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบบาทใช่ไหม ก็ใช่ไปเรื่อยอะ <laughs> เดี๋ยวฉันพูดถูกปะ ตันหนึ่งอะ สิบลูกอะลูกค้า คูณสิบ หมื่นซื้อไม่ถึงสองหมื่นลูกค้าพันเก้าเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยได้ตันหนึ่ง แล้วเป็นไหมพรมแฟชั่นนะแม่ นะคะกี่ตัวคะตัวเนี้ยวิตีให้ไปประมาณอันนี้แปดสิบกิโลใช่ป่ะมันค้าสั้นยาวประมาณสองร้อยต่ำๆนะประมาณสองร้อยห้าสิบบวกลบนะคะประมาณสองร้อยห้าสิบบวกลบค่ะพี่เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นรวมรวมแบบนะไหมพรมเนี่ยแล้วคืองานใหม่มากนะบางตัวคือใหม่แบบว่าติดแท็กมือหนึ่งได้เลยนะบางตัวงานใหม่มากติดแท็กมือหนึ่งได้เลยแม่นะคะมีถามว่ามีลายเนี่ยอันเนี้ย ลายเยอะๆขายดีนะลูกค้าเนี่ย ขายดีนะว่าไปนะคะมีติดลายแบบอย่างนี้ไปด้วยแต่สวยนะเขามีกิมมิกนะแม่นะคะแต่โทนเรียบจะขายดียิ่งกว่าเพราะว่าลูกค้าเอาไป มัดโบแม่เห็นป้าในตอตอเขาเอาไปมัดโบแปะ กลัด สวยมากเนี่ย เพิ่มราคาไปเลยร้อยร้อยห้าเก้าสองร้อยเราซื้อในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทหารสิ หารไปเลย หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบอ่าหนึ่งเก้าหกศูนย์หารนะหารอันนี้วิตีต่ำเลยนะสักสองร้อยเล่นๆตัวละไม่ถึงสิบบาทเก้าบาทและถ้าสมมุติว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หารสองร้อยห้าสิบล่ะ ตัวละเจ็ดบาทลูกค้า
อุ้ยพี่วีโชว์ตัวนี้ยัง
ไหมพรมตัวละเจ็ดบาทยังไม่ได้โชว์จ้ะ ลูกค้าอุ้ย สวยมากแม่ดูด้านหน้าและด้านหลังพึบ
อุ้ยแอบเซ็ก
แอบเซ็กซี่
เอ
และลูกค้าง่ายๆในเกาหลีนะ
อ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทไม่ได้ดูผิดนะลูกค้าใครจะ เอฟ ตอนนี้จอจานสี่สิบมาเลย จอจานสี่สิบมาได้เลยค่ะแม่โอ้อุ้ยผ้าหอมมากเลยอะ ไม่ได้พูดเล่นนะลูกค้า <laughs> นะคะอันนี้กั๊ก งานกั๊กน่ารักมาก กั๊กนะคะงานกั๊กงานสวมหัวงานตัวคลุมงานกระดุมหน้านะคะสเวตเตอร์นะคะรวมแบบรวมทรงไปเลยคละสั้นคละยาวนะคะงานไหมพรมแฟชั่นเกาหลีแปดสิบกิโลนะจ๊ะ ทุนไม่ถึงสิบบาทลูกค้า ทุนไม่ถึงสิบบาทคุณแม่จอจานสี่สิบสเวตเตอร์มีไหมสเวตเตอร์มีไหมสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีหมดจ้ะแม่สเวตเตอร์คอกลมหมดนะไปรอจองป้ายแพนด้าได้เลยนะป้ายแพนด้าสี่สิบห้ากิโลราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะแม่จอจานสี่สิบมาได้เลยนะจอจานสี่สิบมาได้เลยเรื่อยๆเลยพี่